สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆแล้วครับประมาณ 6:30 นครับ ของวันหยุดเนาะก็ ห่างหายไปนานครับสำหรับการลงคลิปวิดีโอเนาะสำหรับช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ครับช่วงนี้ช่วงโควิดครับท่านผู้ชมไปไหนไม่ได้จริงๆระบาดหนักมากครับ ก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาดูนี่ครับมารีวิวสวน ที่ผมเคยเอาดินลง ในบ่อวงครั้งก่อนนู้นนะครับว่า ปลูกต้นไม้แล้วมันจะโตขนาดไหนผมเอาลงต้นมะเขือครับกับต้นพริกเราจะพาท่านผู้ชมมาดูกันเนาะ นี่ครับกระถางแรกก็จะเป็น ต้นมะเขือครับนี่ครับโตขึ้นมามากพอเลยครับโตขึ้นมามากครับนี่นะข้างๆก็จะมีต้นมะนาว ก็จะมีตัวน้อยๆนี่ครับเกาะแกะอยู่ด้วยครับโอ้ยนี่ครับ นะก็โตขึ้นเยอะเลยครับ ก็ได้เก็บแล้วละเมื่อเช้าก็ได้เก็บทานไปแล้วแหละลูกหนึ่งนะ นี่ผลผลิต ก็ถัดมาอีกครับก็จะเป็นต้นพริก นี่ โอ้แล้วครับ อันนี้เอามาพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมก็คือ ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะโตกว่านะนี่จะเล็กแค่แก่นไปนะ นี่ก็จะมีผลผลิตอยู่ ออกมาแล้วครับนี่ ถัดมาอีกครับก็จะเป็น เขือ นี่ครับท่านผู้ชมก็คือเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับกับต้นข้างหน้าที่ผมมาลงเมื่อกี้นะ นี่ต้นนี้จะโตกว่าเพื่อนเลย ผมได้เก็บลูกเป็นหลายรุ่นแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็กำลัง โตอีก 2-3 วันน่าจะโอเคแล้วน่าจะได้ทานได้แล้วครับ ประมาณนี้ครับก็คือเป็นช่วงโควิดด้วยก็คือ ไปไหนไม่ได้จริงครับก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปลงเลยครับท่านผู้ชมก็ วันนี้ก็พามารีวิวนะว่าปลูกแล้วมันจะโตขึ้นขนาดไหนบ้างแล้วนะ ถัดมาก็นี่กล้วยครับก็คือเพิ่งตัดมานะก็จะได้อยู่6หวีครับ กล้วยน้ำว้านะ ทางบ้านก็พอได้กินอยู่ครับท่านผู้ชม นะนี่ก็สุกแล้วก็ ตัดลงมาแล้วนี่นะ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ โอ้นี่มีตัวน้อยช่วยถือให้ด้วยนี่ครับกล้วย ปลูกเองครับปลูกเองนะไว้กินเองครับผม สำหรับโอ กิ๊ฟ Channel นะทำสวนก็พอได้กินครับ ต้นกล้วยตัวนี้ก็แทงปีออกมาแล้วครับท่านผู้ชมที่ผมปลูกอ่ะนี่ครับ แต่ผมเห็นว่าแทงปีมาแล้วนะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นๆครับ ก็คือไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยก็ช่วงโควิดด้วยระบาดหนักมากครับต้องกักตัวอยู่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะต้อง save ตัวเองครับท่านผู้ชม นะวันหยุดก็อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนครับพักผ่อนอยู่บ้านเลย ไม่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลย ก็ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตนะในการปลูกผักในการรีวิว ผักที่ผมปลูกไปครับผมโอเคครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะกดติดตามให้โอ กิ๊ฟ Channel เราด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจนะ ทำคลิปใหม่ๆครับก็ขอโทษขออภัยด้วยเพราะ บางทีมันจะห่างกันมากเลยนะครับคลิปบางคลิปก็คือช่วงโควิดเนาะระบาดก็ โอเคครับไปไหนไม่ได้จริงๆครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะ โอเคครับผม